ลาบปลาตะเพียนครับ กำลังฟดเลย หม้อกำลังฮ้อนๆ ครับ ไปตึกแหมา ได้ปลาตะเพียนมาตัวใหญ่เติบครับ ก็เลยเอามาลาบนะครับ ให้แม่ลาบ ฝีมือแม่นะครับ ลาบให้กิน คงสิแซ่บคือเก่าล่ะครับ ก็ได้ขึ้นชื่อว่าฝีมือแม่แล้ว ตอนนี้จะเอามาคั่วให้มันสุกนะครับ หลังจากที่ตำแล้วก็ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วก็เอามาคั่ว ไปกินข้าวเช้ากับลาบปลาครับ มาเบิ่งหม้อต้มครับ บัดนี้ต้มเรียบร้อยแล้ว นี่ครับ ต้มปลาครับ หลังจากที่เอาเนื้อมันออกมาแล้ว ฮ้อนๆ สดฮ้อนๆ ครับ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ คือสิแซ่บ เดี๋ยวมากินข้าวนำกันเด้อครับเด้อ